สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาแอบดูคุณยายผัดมาม่ากันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการลวกเส้นก่อนเลยนะครับ เราลวกนานไหมเนี่ยคุณยาย
นานไปเยอะนั่น
พอแล้ว เสร็จแล้วก็มาพักไว้ เตรียมที่จะผัด ตอนนี้เราก็มาเตรียมตัวผัดกันเลย เราใส่น้ำมันพืชลงไปหน่อยนึงนะครับขั้นแรก
ใส่มาม่าลงไปเลยนะ ผงมาม่าแล้ว บ่อยๆอย่าให้มันติดกระทะนะ นิดนึง เพิ่มรสชาติ ใส่น้ำมันจากมาม่าไปหน่อยนึงเขาเรียกอะไรนะ
ผงมัน
ผง ลงไปละ ใช้ใบเดียวพอละ คุณยายปิดแก๊สแล้ว ถ้าเรามีหมูมีเนื้อแล้วก็ใส่อะ
เอองั้นพูดถึงของไม่มีก็ต้องเป็นแบบนี้
คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ